และนี่คือคุณคิมนักแข่งใหม่แต่หน้าเก่าแห่งทีม X Hunter ฮะวันนี้ลงสนามเดสแรกรู้สึกยังไงบ้างครับ
ไอ้น็อตกูบอกว่าอย่าไปกวนมันมันกำลังจริงจังของมันอยู่เนี่ย
อะไรวะ นักแข่งทีมเราแม่งมีแต่ติดติด
พี่รัน เบบไปไหนอะพี่
มันจะไปไหนได้ มันก็ไปทำสมาธิมันอะดิ
สมาธิอะ
ป๋า
อะไรคะ
มันจริงดิ
เร็วๆดิ ป๊าไม่ทำให้หมาม้าเสียเวลาหรอกครับ เอางี้เหรอมาม่า อืม
อะไรชาลี
พี่เบ๊บ
อะไร
ผมรักพี่นะ
ชาลี คนเยอะ
ผมรักพี่คนเดียวตลอดมา และตลอดไป ผมรักพี่คนเดียวจริงๆ
อืม รู้แล้ว กูก็รักมึงนะชาลี รักมากด้วย รักแบบที่ไม่เคยรักใครแบบนี้มาก่อนเลย เข้าใจไหม
หายแผง เมื่อไหร่จะมีคนทำแบบนี้กับเราบ้างนะ
Speed of love คือทางของหัวใจ เส้นทางนี้เลือกแล้วว่าใช่ 'Cause we are born a winner. We go together. Let's go. Let's go, let's go, let's go. All together. Let's go. Let's go, let's go, let's go. Now and forever. Let's go. Let's go, let's go, let's go. Moving at the speed of love.